สวัสดีค่ะ ก็แอดหวานเองนะคะ episode นี้แอดหวานจะมาเล่าตอนที่ เจ็ด ของเรื่องน้ำตาสวรรค์ให้กับทุกท่านที่สนใจฟังค่ะ Tears in Heaven นะคะ ก็เหลยยู่เจิงพระเอกค่ะ ก็มาที่ต้นไทรใหญ่เพียงลำพัง ก็ราวกับว่าเขานะคะได้เห็นเศร้าเจินหลงนั่งอยู่ที่นั่นด้วยค่ะ ก็คือเขาก็เหม่อลอยนะคะ แล้วก็คิดถึงเรื่องราวในอดีตของเขากับ คนที่เขารักเหมือนน้องชายแท้ๆอย่างเศร้าเจินหลง นี่เลยยู่เจิงค่ะ ก็จำนะคะ ภาพวันเวลาเก่าๆดีๆ ก็ย้อนกลับมา แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเศร้าเจินหลงอีกต่อไปแล้ว เหมือนตอนนี้นะคะ หยินและหยางก็ถูกแยกออกจากกันไปเรียบร้อย หัวใจของเขาก็เหมือนมีมีดกรีดอยู่อย่างเจ็บปวด จากนั้นภาพตัดมาที่โจซืออี้นะคะ ซืออี้เพื่อนสนิทของนางเอกอะค่ะ ก็เสียใจกับตู้เสี่ยวชู แล้วก็เหอฉินเฟยก็รู้สึกไม่สบายใจด้วยเช่นกัน ฉินเฟยนะคะ เห็นคู่ของตู้เสี่ยวชูเนี่ยต้องจากกันโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน เขาก็คือฉินเฟยเองอะเขาก็คิดว่าเนี่ยเขาจะหวงแหนความสุขที่อยู่ตรงหน้าเขามากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องการที่จะซื้อบ้านแล้วก็แต่งงานกับซือฉีให้เร็วที่สุดนั่นเอง จากนั้นค่ะภาพก็ตัดมาที่เล่ยยู่เจิงนะคะ พระเอกมาที่สุสานเพื่อมาระบายความโศกเศร้ากับเศร้าเจินหลง แต่ว่าบังเอิญค่ะที่ตู้เสี่ยวชูนางเอกนะคะ ก็มาพบที่ก็ต้องการมาที่สุสานเช่นกันเพื่อมาไหว้เศร้าเจินหลงนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ นี้ตู้เสี่ยวชูก็รอค่ะ รอจนกระทั่งพระเอกอะเหลยยู่เจิงเดินออกจากหลุมศพของเศร้าเจินหลงนะคะ ก่อนที่เธอก็ค่อยๆเดินเข้าไป แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เหลยยู่เจิงพระเอกเนี่ยก็หยุด หยุดตู้เสี่ยวชูเอาไว้ บอกว่าเนี่ยมาทำไม ตู้เสี่ยวชูก็บอกว่าเธอเอาดอกทิวลิปที่เศร้าเจินหลงอะชอบมาให้เขาด้วย แต่ว่าเล่ยยู่เจิงค่ะไม่อนุญาตให้ตู้เสี่ยวชูรบกวนเศร้าเจินหลงนะคะ เธอไม่คู่ควรค่ะ ก็ด่านางเอกอีกแล้วตู้เสี่ยวชูก็น้ำตาไหลนะคะ แล้วเธอเองก็รู้ว่าการตายของเศร้าเจินหลงเนี่ยก็มีเป็นเพราะเธอด้วย แล้วเธอก็เสียใจมาก แต่ว่าความรักที่เธอมีต่อเศร้าเจินหลงนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่มาจากหัวใจของเธอ เธอรักเขาจริงๆ แต่ว่าเหลยยู่เจิงนะคะ เมื่อได้ยินเนี่ยก็ไม่เชื่อค่ะ พร้อมทั้งพูดถึงเรื่องในอดีตเมื่อคืนฝนตกเมื่อปีที่แล้ว ตู้เสี่ยวชูเมาแล้วก็ล้มลงอยู่ตรงหน้ารถของเขาจากนั้นน่ะเขาก็พาตู้เสี่ยวชูเข้าไปที่โรงแรม เพราะว่าตู้เสี่ยวชูหลับไปซะก่อนนะคะ ตู้เสี่ยวชูในตอนนี้ก็จึงรู้ว่าอ๋อคนที่พาเธอไปในตอนนั้นที่ช่วยเธอก็คือเหลยยู่เจิงนั่นเอง ตู้เสี่ยวชูค่ะต้องการจะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในในคืนนั้นเมื่อปีก่อน แต่ว่าเหลยยู่เจิงไม่ต้องการฟังแล้วก็บังคับขับไล่เธอให้ออกไปจากสุสาน ตู้เสี่ยวชูเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหันหลังเดินกลับออกไป ก่อนที่จะได้ไปไหว้หลุมศพของเศร้าเจินหลงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คือนางเอกไม่ได้เข้าไปค่ะ จากนั้นภาพตัดมาที่โรงพยาบาลเพื่อนร่วมงานของเศร้าเจินหลงนะคะ ก็พบสัญญาซื้อบ้านในลิ้นชักที่ทำงานของคุณหมอเศร้าเจินหลง นี้ในเอกสารชื่อบ้านเป็นชื่อของตู้เสี่ยวชูค่ะ คุณหมอที่เป็นเพื่อนนะคะ ก็จึงโทรไปหาตู้เสี่ยวชูบอกว่าให้มารับของของคุณหมอเศร้าเจินหลงไปด้วย ตู้เสี่ยวชูค่ะ พอรู้เรื่องบ้านเธอก็ยิ่งเสียใจเข้าไปอีกนะคะ คือเศร้าเจินหลงเนี่ยเตรียมทุกอย่างไว้ให้เธอมากขนาดนี้ตู้เสี่ยวชูค่ะก็รำพึงรำพันเสียใจ อยู่กับซือฉีเพื่อนสนิทนะคะ ทันใดนั้นเองเนี่ยตู้เสี่ยวชูก็ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่พนักงานขายค่ะ ของหน่วยงานอสังหาริมทรัพย์นั่นแหละ โดยที่โทรมานะคะ มาเรียกร้องให้เธอไปชำระเงินดาวน์งวดสุดท้ายโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นบ้านจะถูกขายให้กับผู้อื่นไป และก็เงินมัดจำที่เศร้าเจินหลงจ่ายไปอ่ะก็จะถูกยึดกลายเป็นโมฆะนะคะตู้เสี่ยวชูค่ะก็รีบไปทันทีแล้วก็ไปขอให้เจ้าหน้าที่อ่ะให้เวลาเธอสักสองสามวันนะ เธอต้องการเก็บบ้านนี้ไว้ พนักงานขายก็ทำหน้าลำบากใจค่ะ แต่ก็สัญญาว่าได้ได้งั้นให้เวลาคุณนะ อีกแค่สามวันเท่านั้น จากนั้นภาพตัดมาที่ยู่เทียนกรุ๊ปนะคะ ก็เลยยู่เจิงพระเอกค่ะ ก็บังเอิญพบว่าเศร้าเจินหลงเนี่ยจ่ายเงินมัดจำเพื่อซื้อบ้านไปนะคะ คือตอนนี้เขาให้พนักงานเอาบัญชีมาให้เขาตรวจสอบ เขาก็เลยเห็นยอดเงินจำนวนนี้ค่ะ แล้วก็ให้คนเช็คไปก็เลยรู้ว่าอ้าวเป็นเศร้าเจินหลงที่จะซื้อบ้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงส่งเหอจุนเฟยนี่แหละค่ะผู้ช่วยให้ไปติดต่อกับไอ้บริษัทอสังหาริมทรัพย์นี้ที จากนั้นภาพก็ตัดมาทางด้านนางเอกค่ะ ตู้เสี่ยวชูนะคะ ก็ได้โทรไปยืมเงินจากพ่อแม่ของเธอมา สามแสนหยวน นอกจากนี้ค่ะซือฉีเพื่อนสนิทเนี่ยนะคะ ยังได้มอบเงินเก็บที่ตั้งใจเอาไว้แต่งงานเนี่ย เอาให้กับเพื่อนด้วยให้กับตู้เสี่ยวชูด้วยเพื่อสนับสนุนนะคะ ตู้เสี่ยวชูเองก็ยังคงกุ้มใจอยู่เพราะว่ารวบรวมเงินตอนนี้ทั้งหมดนะคะ มีเพียงแค่ครึ่งเดียวของที่จะต้องจ่าย เพราะฉะนั้นก็ยังไม่พอนั่นเอง นี่ซือฉีค่ะ ซือฉีเนี่ยเพื่อนนางเอกนะคะ ก็มาบังคับให้ชินเฟยอะ แฟนของเธอเรียกว่าแฟนได้ไหมเธอรับไหมคือนั่นแหละเอาแฟนละกันนำเงินของเขานะคะ ส่วนที่เป็นของของฉินเฟยเองอะมาให้ด้วย ก็คือเอามารวมให้เป็นตู้เสี่ยวชูไว้ไปจ่ายค่าบ้านนะคะ ตู้เสี่ยวชูค่ะ เธอก็เกรงใจฉินเฟย แต่ว่าซือฉีค่ะ นางก็บังคับนะคะ แล้วก็เอาเงินมาจากฉินเฟยจนได้ ก็ตู้เสี่ยวชูค่ะ ก็เริ่มหมดหวังนะคะ เพราะรวมยังไงมันก็ยังไม่พอ ดังนั้นน่ะเธอจึงต้องไปหาประธานโม่ด้วยค่ะ ประธานโม่คือเจ้านายเก่าในบริษัทหนังสือพิมพ์นะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือ คุณโม่น่ะให้เงินรางวัลสุดท้ายแก่เธอ แล้วก็ยังสมทบเงินให้อีกจำนวนหนึ่งด้วยค่ะ ในที่สุดนะคะ ด้วยเงินจำนวนนี้ตู้เสี่ยวชูก็มีเงินดาวครบตามจำนวนละ เธอก็รีบไปที่สำนักงานขายบ้านทันที แต่ว่าเธอไปสายนะคะ คือเขานัดสามวันแต่เธอไป ไปครึ่งวันนะคะ สายไปครึ่งวัน บ้านถูกขายไปแล้วโดยผู้ซื้อก็คือเหลยยู่เจิงนั่นเอง นางเอกก็ตะลึงไปเลยนะคะ จากนั้นค่ะ นางเอกค่ะ ตู้เสี่ยวชูจึงรีบมาหาเหลยยู่เจิงทันทีเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเหลยยู่เจิงก็ไม่ให้พบค่ะ แต่ว่านางเอกก็บุกเข้ามาแล้ว ก็เลยต้องให้พบนะคะ พระเอกบอกว่าอ่ะ ห้านาที ก็ นางเอกเข้ามาก็เลยแบบด้วยความรีบค่ะ ก็เทกระเป๋านะคะ คือเงินทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋า แล้วก็รวมทั้งสมุดบัญชี แล้วก็บัตรเงินสดเนี่ย ก็วางไว้บนโต๊ะให้กับเหลยยู่เจิงเลย เหลยยู่เจิงก็มองนางเอกด้วยหางตาค่ะ เธอแบบเธอมาทำไม แบบนี้ตู้เสี่ยวชูนะคะ จึงบอกว่าเนี่ยมาเอาบ้านคืน บ้านนั้นน่ะเศร้าจนหลงเขาซื้อเป็นชื่อฉันนะ นี่ไงสัญญาซื้อขาย ตู้เสี่ยวชูนางเอกค่ะ ก็ยื่นสัญญาซื้อขายที่เศร้าจนหลงไปเซ็นกับบริษัทขายบ้านนั่นน่ะนะคะ เลยยู่เจิงค่ะ ก็รับมานะคะ แล้วก็ฉีกมันทิ้งทันทีเลย <laughs> แรงนะคะ ตู้เสี่ยวชูค่ะ ก็แบบ เอ้ย ฉีกทำไม แล้วก็คือต่อสู้กับเขาอย่างหนักเลย จะเอาบ้าน แล้วก็เลยยู่เจิงนะคะ พระเอกก็เตือนเธอว่าอย่ามาสร้างปัญหาที่ไม่สมควรนะ ตู้เสี่ยวชูก็สาบานว่าจะซื้อบ้านคืนให้ได้นะ คุณจ่ายเท่าไหร่ คุณจ่ายเงินเขาไปเท่าไหร่ ฉันจะคืนให้ทั้งหมด เลยยู่เจิงก็ยิ้มเยาะเย้ยนะคะ แล้วก็ไล่ให้ตู้เสี่ยวชูออกไปค่ะ จากนั้นภาพตัดมาที่หลินเซียงหยวน หลินเซียงหยวนเป็นตัวโกงนะคะ เป็นผู้ชายที่ชอบไต่เต้า มีความทะเยอทะยานสูงมากค่ะ วันนี้เขาก็มาทานอาหารกับเซียหลี่ เซียหลี่นี่เป็นคนไม่ดีนะคะ เซียหลี่ คือทั้งสองคนเนี่ยหารือกันเพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาโครงการเมืองบันเทิงของไอ้อยู่เทียนกรุ๊ปเนี่ยแหละค่ะ ก็ในระหว่างนั้นนะคะ เจียงฟั่นลู่ก็โทรตาม โทรตามจิกให้ หลินเซียงหยวนน่ะไปรับรองเท้ามาให้เธอ ที่เธอสั่งไว้แล้วที่ร้านที่ห้างสรรพสินค้า ดังนั้นต่อมาเนี่ยหลินเซียงหยวนก็จึงต้องแบบกัดฟันรีบไปรับรองเท้านะคะ ที่ห้างให้ แต่ก็บังเอิญค่ะ เขาได้มาพบกับเหอฉินเฟยที่กำลังพาโจซือฉีมาซื้อกระเป๋าเหมือนกันนะคะ มาซื้อของก็คือเพื่อนนางเอกอะค่ะ ซือฉีเธอเป็นคนที่แบบใช้เงินมือเติบมากเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่เงินตัวเองนะคะ ใช้เงินฉินเฟยค่ะ แล้วก็ไม่ยอมที่จะแต่งงานกับฉินเฟยด้วยนะคะ นี้ฉินเฟยค่ะ ก็รูดบัตรไม่ผ่านสักใบเลยอะก็เพราะว่าใช้เงินเกินตัวมาตลอดนั่นเอง หลินเซียงหยวนก็จึงเสนอให้ใช้บัตรของเขารูดก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็บอกฉินเฟยว่าใช้ไปเลยไม่ต้องคิดมาก จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่ตู้เสี่ยวชูนางเอกนะคะ วันนี้เธอก็นึกอยากจะทำอาหารขึ้นมา แต่ภาพที่ย้อนเข้ามาในความทรงจำของเธอก็คือเรื่องราวความหวานหวานในระหว่างที่เศร้าเจินหลงกำลังทำอาหารให้เธอรับประทานในอดีต เศร้าเจินหลงยังคงอยู่ในหัวใจของเธอตลอดเวลาก็เธอก็นั่งลงบนพื้นอย่างเศร้านะคะ แล้วก็ไข่ก็แตกค่ะ หม้อน้ำที่ตั้งไว้บนเตาก็ลืมแล้วนะคะ ก็คือปล่อยให้มันเดือดไปเถอะ ทันใดนั้นเองค่ะ ซือฉีแล้วก็ฉินเฟยก็กลับบ้านมาพอดีนะคะ กลับมาจากข้างนอกก็เข้ามาก็เห็นโหข้าวของกระจัดกระจายเลยในครัวก็เลยรีบมาพยุงให้ตู้เสี่ยวชูลุกขึ้นมา แล้วก็จัดการครัวที่เลอะเทอะตู้เสี่ยวชูเสียใจค่ะที่ไม่สามารถที่จะรักษาความรักของเศร้าเจินหลงไว้ให้ดีๆได้นะคะ ก็เธอไม่ควรทำร้ายเขาเลย โจ เอ่อ ทีนี้ค่ะ โจซือฉีนะคะ ซือฉีนั่นแหละก็พยายามปลอบใจตู้เสี่ยวชูเพื่อนสนิท ต่อมาค่ะ ตู้เสี่ยวชูนะคะ ตัดสินใจมาที่ยู่เทียนกรุ๊ปอีกมาดักรอพระเอกค่ะมาดักรอพระเอกในตอนเช้า แล้วก็บังคับค่ะ <laughs> บังคับพระเอกให้เขาอะมอบบ้านของเศร้าเจินหลงอะมาให้เธอ นี้พระเอกค่ะเหลยยู่เจิงเนี่ยก็จึงไล่ตู้เสี่ยวชูออกจากงานด้วยนะคะ บอกว่าไม่ให้แล้วก็ไล่ออกจากงานด้วย ตู้เสี่ยวชูก็เลยเอาหนังสือสัญญาการจ้างงานที่เธอเซ็นสัญญากับโป๋หยวนนะคะ ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยยังไงฉันก็ยังมีสิทธิ์อยู่ได้อีกหนึ่งเดือน เพราะว่าต้องมีการแจ้งล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะถึงจะไล่ออกได้แล้วก็ยืนยันว่าเนี่ยอีกหนึ่งเดือนเธอจะหาเงินมาคืนค่าบ้านให้กับเหลยยู่เจิงทั้งหมด เหลยยู่เจิงก็ยิ้มเยาะเย้ยค่ะ ก็คือเงินมันเยอะนะคะ เป็นแบบหลายล้านอ่ะ ก็มีเงินมันต้องมากมายจะหามาได้ยังไง แต่ก็รับคำท้าไปค่ะ โดยหากที่ตู้เสี่ยวชูเนี่ย เธอก็บอกว่าถ้าเธอทำไม่สำเร็จ เธอก็จะออกไปจากโป๊หยวนทันที แล้วก็จะออกจากเมืองนี้ไปเลยนะคะ จบตอนที่เจ็ดแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่แปดนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ